สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้เราตามย่าพามา ยกยอนะคะ พี่น้อง ขับมอไซค์มาส่งนะคะสายแท้ถากันไปถากันมาอยู่ ตอนแรกว่าจะติดรถเพื่อนบ้านมาสรุปเขาไม่มานะคะ เด็ก ขับมอไซค์มาส่งแม่นะคะ กระติกเซป่าพี่น้อง ปุ๊บเขาเจ้า ยังบ่ได้โยกดอกยังหมดเวลา จองกัน เอาบานเอียงบานนี่
นั่นได้ปลากันนะ
อันนี้กันนักน้ำแข็ง เต็มกระติก
ตั้งเอาทีละเราฟังทีละ
ไปชมบรรยากาศกันนะคะ FC ขณะนี้เวลา7 โมง ถือว่าสายแล้ว
คือได้กันหิวกระติกแม่
วันอาทิตย์จ้าวันอาทิตย์
คันบ่เจ้าคันบ่
กินข้าวกินข้าวไป เจ้าสิเลือกมองใดเบะ เจ้าสิอยู่ไส ใกล้ๆหมู่นี่บ่แต่แถวบ้านเจ้าของ
ว่าใครแนวเดียวยังว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณ
ขี่มอเตอร์ไซค์
4-5 โลแม่นจากบ้านเฮามาได้บ่ฮือหา
นี่ได้สิ จังแต่พี่
4-5 โลบ่เนาะแม่เนาะ
มันยกเว้นมองเดียวหั่นน่ะมันบ่กิน
ยังบ่ได้หม่องคักอีก เพิ่นปั้นกินข้าวแล้ว อยากอยู่ใส่กับเปลี่ยนหม่องละ หามบ่คักกับเปลี่ยนหม่องผู้ลุงเสือกับมาเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ไม่ได้ทำงาน พักผ่อนนะคะขี่มอไซค์ตามตูดกันมา เจ้าสิลงนี่บ่ สะดุ้งยุง โอ้ยถ่ายกินจี้ปลาพุ่นละเนาะ
จะลืมห่อข้าวหมากเด้อ
หาจับจองนะคะ ที่ของตัวเองกันนะคะ
เอาใส่หูนะ
เอาลงไปจุ่มไว้
เจ้าเอาตัวนี้ไปหั่นเอามา ตัวนั้น
สะดุ้งยุง
เอาบัดนี้อยู่ตั้งเรียบร้อย
ตากับ
ทางพี่ยังบ่ได้จ้าบาทนั่น เสียบ
นี่เอาตัวพี่แม่ ตัวนี้ก้อนนี่โอ้ยหากเฮียออกเบิดละ
ขึ้นหมดนั่นแหละ เดี๋ยวว่าอย่ามันหักแล้วเอาสวิงมาพอ
เอาขอย่านมันหักเนี่ยอันแห้งบ่ได้นี่ เบิ่งซะก่อนนี่ แล้วถอด
ดอกเอาตัวใหญ่อ้าวนี่
นี่อันนั้นผมเจ้าออกว่ะ แม่เจ้าอันนี้บ่นี่ เจ้าอันนี้บ่นี่หูวันนี้
ว่าได้เกี่ยวเกี่ยวเขาอยู่
เกี่ยวเขาบ่
เอาออกจากคณะหักเจ้าว่าเกี่ยว
ถ้าติดจำน้ำนี่เออ ถ้าติด
อยู่สายสอง บอก
เพื่อนฝูง
ว่างบอก
เพื่อนบ้าน
ไปหาอีสอง
สิเปลี่ยนหมองแล้วบัดนี้
มันว่าว่างแต่ว่าสัตว์คนบ่หลาย
สิเปลี่ยนหมองวะ แม่ซอกมาเอิ้นบ่ไปแหละเปลี่ยนก็เปลี่ยนแหละ
เห็นแม่ใหญ่นี่บาดมาสร้างมาเถอะเจ้า
หมองลงเพิ่น ยังมั้ง
เอาอยู่ใส่ละซื้อแล้วก็ทัน
อีเบะแม่เราซื้อแล้วบ่บัตร ถ่ากินจี้ปลาเด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ลงอยู่ดอกแต่ว่าถ่ากินจี้ปลาแล้ว บ่เลิกปานใดซั่น
เอาก็มาทำอย่างที่บอก
เสือ
กับแก้ว
บัตรแห่60 บาท เบ้เจ้าซื้อบัตรแล้วบ่
ขายอยู่ไส
โอ้ยไฟกับยาจีใหม่เลย
ย่างมา
ไฟแบบเสียเงินเลยล่ะ
นี่เพิ่นก่อไฟล่ะค่ะถ้าเตรียมปิ้งปลาล่ะ จี้ปลา ยาพาเตรียม ซ้อมยก
ย่านล่มจะว่าคำว่าสอน
สิไปใส่บัดนี้มาปั้นกินข้าวมา
มันเอาว่าจะ
นี่ปั้นกินข้าวยายยังได้มีแฮงยก
กันลงน้ำแล้วบ่ได้กิน
แม่นบ่อยากก็ต้องกิน
เออบ่อยากก็ต้องกิน
สลานลุงเสือเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้นี่เราว่าเรามีแนวกินนั่นน่ะอยู่กินโลด
ก็เลยว่าเขาบ่ได้กลับ อยู่ทางหาง อยู่ทางหาง เออ อันนี้จักแล้ว แต่ว่าน้ำหน่อยได้ยายกิน น้ำหน่อย คนบ่ล่ะบ่เขาก็ถามคนว่าเลย มันคืมนี่แล้วพักจันทร์ฝนตกยันหนาว แต่แม่ถ้าจอยก็ยังว่ากูไปดอกคุณว่ามันมีคืม
น้าสาวมาอยู่บ่นี่
ยังบ่ทันมา
เพิ่นสอนเนาะเพิ่นมาน้ำหลังเนาะ
มานักไผ
มันงอมก่อนเนาะ
สอนน่ะมันบ่ได้นั่นเนาะ
บรรยากาศ ตึกแหได้บ่นี่ตึกทางใดบ่นี่
ปลามันงอมนะ
เออแม่นละพายแต่ตุ้ย นั่นอยู่
เบะแจวเดี๋ยวเอามาจำแม่ ค่อยตำนะ
เอาไปก็ถึงกว่า
เอามันก็จังบ่แค้นเนาะจำแจวน้ำตัวเนาะ ต้มไข่จำแจว
กินไปกินมา โอ้
นี่ไข่สอง
บ่ ไข่เอาอันมาแต่วัด
เอามาจ้ำเอามาจ้ำหน่อยสิกินน้ำอยู่นี่
มาไข่
มันคือคนบ่มาพอมัน
ค่อยแล้วรถไปซ่อมเดี๋ยววันนี้รถก็บ่มา
กินข้าว ริมห้วยก็เด้อพี่น้องมื้อนี้ ยังไม่กิน ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
คนบ้านมาเขาบ่ได้ยกดอก
บ่ได้ใส่ตอนแล้วตำแจ่วกระเทียมเอานี่ว่างมัน
เอ้ยมันบ่อยากมันก็เลยบ่อยากคือว่า
มันกินกาแฟมันบ่อยาก
เออกินกาแฟหน่อยนึงแล้ว
บ่อยากก็ต้องกินถ้าลงไปในน้ำแล้วมันก็บ่ได้ขึ้นมากิน
บ่ได้หิวเลย
มาดอก
บ่มีพลัง
ปลาคือบ่ดอก
แจ่วอันมักพริกป่น
คนบ่หลายเออมันสิบ่ได้อีกคือ ปีนั้น
ของ
โอ้ยดีๆก็ได้นะ มันอยู่ตรงเสือ
ต้มไข่ ต้มไข่ตำแจ่ว
แม่กินบ่แล้วได้คนเขา
เป็นหยังแม่ เจ้าบ่มักไข่
อันเขาเจ้าตัดหลังนั่นนี่
ใส่มะขามเปียกนะมาแม่
ดิมันซื้อบัตรละบ่
ซื้อเหรอ ผมไปกี่ใหม่เบิดแล้วกินหมดหอยไว้รถพุ่น
มามา
น้ำยาเตี้ยมันยังดอกเนาะกูจัก
ใส่น้ำกินนะมา
กูบ่ทันได้อันนั้นเลย
เจ้าบ่ได้ได้บ่
เออเดี๋ยวเขาไปซื้อดอก
เขาก็ย่างมาดอกยาย
เออจักหน่อยเขาเจ้าก็นั่นดอกเขาเจ้าสิเสกเอาเขา
โอ้พี่ดิ บ่ได้เอาติ๊บมาอันนี้ฮะ
ข้าวเหนียวข่อยอุ่นจนเหนียวเอเล่โอ้บุญสามเทื่อพุ่น
ผู้น่ะแนวกินลาเบะ
ขนาดไข่เห็นไหม กาบมันบอก
เอานี่เอานี่ปั้นกิน
ว่าจักรจันทร์แต่ว่าบ่ได้ใส่หยังได้
แกะเบะ
คือได้จักรจันทร์
แกะ
เขาซื้อ
มีหรือบ่อยู่ตลาด
เมื่อนั้นนั่นพอเห็นเขา
สองเทื่อเด้มื้อนี้
เต็มท้ายรถอยู่จะเข้ามาแต่จังหวัดใดปตท
มาแต่ลาว
มันจะห้องจะอยู่บุญจักรจันทร์
ผู้น่ะโอ้ลุงเสือเราตำแจว
บ่ว่าสิเขา
8:10 ละจ้ะ ผู้น่ะโอ้ขนมของหวานเพิ่น
เอาแล้วแม่ที่เขานี่
เอาน้ำนี่
คุณน่ะขัวจักรจันทร์พร้อม
โอ้ยน้ำมีอยู่ อันนี้ เอออันนี้ไม่ตรง
ขัวจักรจันทร์แม่ซอกมาแม่
กินโลดจักรจันทร์นะผมกินโลด
เอาละแม่ มันได้ลงน้ำมันบ่ได้กินได้บาดนี้
อืม
โอ้ยหนาวทำไรบ่มาดิ
โอ้ยเพิ่นบ่หลาย
มันต้องเต็มรถเนาะกระดุมน้ำมัน
นะคะ ซื้อบัตรแล้วนะคะ60 บาท รอเวลาตอนนี้ ข้าวปลาก็อิ่มเรียบร้อย ลุงเสือก็เตรียมลงข้างๆยาผ้านี่ละ
มากๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ
มันหลาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นต้นโคน